เลยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ไม่มีบรรยากาศนี้มานานมากแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แนะนำตัวในฐานะนักร้องนะครับ เพราะเชื่อไหมครับว่าหลายท่านลืมไปแล้วว่าผมเป็นนักร้องนะ <laughs> แล้วหลายท่านก็ลืมไปแล้วว่าผมบางท่านคิดว่าผมไม่เคยเป็นนักร้องด้วยซ้ำจริงๆแล้วเป็นนักร้องมาก่อนนะครับ อัลบั้มแรกคืออัลบั้มชุดเพลงรักที่อยากลืมเนี่ยนะครับ ปี 2526 อายจัง 40 ปีแล้วนะครับ เป็นอัลบั้มแรกนะครับ แล้วเพลงรักที่อยากลืมก็เป็นเพลงสร้างชื่อนะครับ หลังจากนั้นก็ออกมาอีก 14 อัลบั้มนะครับ กับ 4 ค่ายเพลง 4 ค่ายเพลง 14 อัลบั้ม ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนกันมานะครับ ร้องเยอะมากนะครับ ก็ร้องอยู่กับเสียงทองเนี่ยครับ รักที่อยากลืม จนกระทั่งออกไปอยู่นิติทัศน์ก็ยังนำไปร้องอีก แล้วก็เพลงนี้ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งตอนที่พี่ชอตแล้วก็เชนจ์นะครับ ไป กล่อมยังไงไม่รู้กลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งจากไม่ได้เล่นมาเกือบ 20 ปีนะครับ กับละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิว แล้วก็นำเพลงนี้ไปเป็น เพลงประกอบละครครับ ขอบคุณนะครับที่ทำให้เพลงนี้กลับมามี ชีวิตอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ หลังจากอยู่เสียงทองได้พักหนึ่งนิติทัศน์ก็มาแบบว่าแซมร้องเพลงแนวนี้คนหลับหมดแล้ว <laughs> แฟนเพลงแซมอ่ะเป็นแฟนละครเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มาทำเพลงลูกทุ่งกันดีกว่านะครับ ก็ไปทำเพลงลูกทุ่งกับนิติทัศน์อยู่ 2-3 ชุดนะครับ ก็มี 30 ยังแจ๋วบ้างอะไรบ้างหลายคนคงจำได้นะครับ ตอนนั้นก็เพลิดเพลินในการทัวร์คอนเสิร์ตทุกวันเป็นปีเต็มทุกวันมานะครับ จนกระทั่ง คีตามาบอกว่าแซมอย่าไปย้องลูกทุ่งเลย ร้องนานเกินไปแล้วคุณไปยืนอยู่ข้างควายมันผิด ว้าว มันผิดยังไงพี่ ควายก็น่ารักดีนะ ไฮโซบางคนก็จูงหมาน่ารักน่ารักนะผมจูงควายก็น่ารักดี เขาบอกมันไม่เข้าฝาเข้าพวกครับ แล้วบอกแล้วพี่ต้องทำยังไงอ่ะคีตาจะทำยังไงกับผม คีตาก็บอกว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงแซม นักร้องเดี๋ยวนี้เข้ามาอยู่คีตากันหมดแล้ว จะเป็นฮันนี่จะเป็นออฟจะเป็นอ้อม เข้ามาอยู่กันหมดแล้ว มาอยู่คีตามันต้องไปร้องเพลงให้วัยรุ่นฟัง ผมบอกผมไม่อยากเป็นสัตว์นะพี่ เพราะอยู่คีตามันก็เป็นนะ เป็นอะไรนะ เป็นแมงมุม เป็นเสือ เป็นผมไม่อยากไปอยู่ในสวนสัตว์อย่างเขาอ่ะ เขาบอกไม่ต้องนี่ให้พี่จิกประภาสแต่งให้ แซมไม่ต้องเป็น แซมไม่ต้องเป็นสัตว์ ไม่ต้องเป็นเลย เดี๋ยววันนี้เรานั่ง time machine กันแล้วนะครับ ลองดูซิว่าเรานั่งย้อนกลับไปคืนวันพระจันทร์เต็มดวง เขาจะเปลี่ยนผมเป็นอะไรนะ มาสนุกกันด้วยกันนะครับ